สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำห้องน้ำใหม่ของโรงเรียน Satriwitthaya สอง ภายใต้โครงการ
สุขาดีมีความสุข
จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
สอสะอาดมีจำนวนสุขภัณฑ์ที่มากเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีอ่างล้างมือที่มากเพียงพอต่อการใช้งาน และคุณป้าแม่บ้านยังคอยดูแลเอาใจใส่ในการทำความสะอาดอยู่เสมอ
สอสะดวก ห้องน้ำในโรงเรียนเราอยู่ใกล้กับห้องเรียนทำให้เดินมาเข้าได้สะดวก และยังมีหน้าต่างระบายอากาศเอาไว้ระบายกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ อีกทั้งห้องน้ำในโรงเรียนเรายังได้รับการปรับปรุงและซ่อมแซมอยู่เสมออีกด้วย
สอสบาย ระบบน้ำและระบบไฟของห้องน้ำโรงเรียนเราใช้งานได้อย่างดีเยี่ยม
สอสุขลักษณะ ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีบรรยากาศที่น่าใช้งาน ถูกสุขลักษณะทำให้นักเรียนและอาจารย์อยากที่จะใช้งานห้องน้ำ เย้
สอสวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรามีความสวยงาม สบายตาและปลอดภัยทำให้นักเรียนทุกคนมีความสบายใจที่จะมาเข้าห้องน้ำ
ค่ะก็รู้สึกว่าห้องน้ำเนี่ยมีความสะอาดมากขึ้นค่ะแล้วก็พร้อมต่อการใช้งานมีความสะดวกสบายค่ะไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำหรือว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยก็พร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่ะพอห้องน้ำของโรงเรียนเราเนี่ยได้รับการปรับปรุงให้ถูกสุขลักษณะแล้วก็มีความสวยงามนะคะก็ทำให้มีความที่กล้าแล้วก็มั่นใจที่จะใช้งานห้องน้ำในโรงเรียนมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็มีไฟที่มีความสว่างมากเพียงพอค่ะในการใช้งานค่ะ
สว่างพอที่จะส่องหน้าสวยๆของพวกหนูเลยค่ะ
ค่ะสำหรับตัวตัวหนูเองนะคะ หนูก็รู้สึกว่ามันสะอาดมากขึ้นเลยค่ะ แล้วก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ที่มันเคยมีเนี่ยมันก็ลดน้อยลงนะคะ แล้วก็แม่บ้านเนี่ยพร้อมที่จะทำความสะอาดมากๆเลย
ครับในส่วนของทางโรงเรียนนะครับก็มีการนะครับดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของการใช้ห้องน้ำของนักเรียนทุกจุดนะครับในโรงเรียนนะครับจะมีแม่บ้านนะครับคอยอำนวยความสะดวกนะครับในการใช้ห้องน้ำเพื่อให้เกิดความสะอาดนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับซึ่งเราทำมาดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้สอดคล้องกับนโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการนั่นก็คือสุขาดีนะครับมีความสุขนะครับดังที่บอกว่าสะอาดสะดวกสบายสุขลักษณะนะครับแล้วก็สวยงามนะครับก็ภูมิใจที่โรงเรียนมีห้องน้ำสวยๆมีห้องน้ำดีๆนะครับให้เด็กได้ใช้นะครับกันอย่างมีความสุข
ตอนนี้ทางโรงเรียนกำลังเร่งดำเนินการปรับปรุงห้องน้ำนะครับบางส่วนที่ยังขาด ที่ยังขาดอยู่นะครับ แล้วก็ บางส่วนนั้นโรงเรียนได้ดำเนินการปรับปรุงนะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้นได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับตอนนี้นะห้องน้ำทุกห้องนะครับเราได้ดำเนินการนะมีแผนรองรับเพื่อทำให้ห้องน้ำนั้นเป็นห้องน้ำที่ดีแล้วก็สะอาด ทุกอย่างเพื่อรองรับนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นบุคลากรทุกท่านนะครับแล้วก็แขกทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียนโรงเรียนเนี่ยก็มีโอกาสครับไปใช้บริการก็จะเห็นนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของ Satriwitthaya สองเนี่ยนะครับห้องน้ำนั้นจะสะอาดแล้วก็อยากจะเข้าเหมือนที่เราเข้าห้องน้ำทั่วไปครับตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามปั๊มน้ำมันที่ ที่สะอาดนะที่ใหญ่ที่เข้าไปแล้วครับก็จะชื่นชมนะโรงเรียนเราจะเร่งดำเนินการปรับปรุงครับให้บรรยากาศนั้นดีแล้วก็พัฒนาไปยิ่งขึ้นไปนะครับขอบคุณครับ
และนี่นะครับคือห้องน้ำใหม่ทั้งหมดภายในโรงเรียนเราภายใต้โครงการ
สุขาดี
มีความสุข
Happy Toilet
สวัสดีครับ บ๊ายบาย